เอาภูมาเอาภูมาเอาภูมาอุ๊บอุ๊บอุ๊บ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอส เอ็น ไอ นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำภารกิจกันเช่นเคย <laughs> ทีนี้เดี๋ยวขอลดลงมาบ้าง เอาเป็น หนึ่งหนึ่งเจอกันเลยดีกว่า ไม่ไหว <laughs> โอเคนะครับ ไปเริ่มกันเลย วันนี้ขอเป็นเล่นอเมริกาก่อน อเมริกานี้จะง่ายกว่าเพื่อนนะครับ
New construction options.
มาเลยฮะ
Build.
เป็นการซื้อที่ผิดพลาดนะครับ จริงๆเราต้องซื้อ
Good to go.
เออเขาเรียกอะไร ลงคนก่อนนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่ช่างมันเถอะ
Securing position.
<laughs>
Bound forward.
Construction complete.
ก็คือเราต้องเอาหน่วยรบมาก่อนนะครับ
New construction options. Building.
Ready to roll. High speed, low drag. Good to go.
Construction complete. New construction options.
เอ่อ จากนั้นไป
Building.
โอเค ตามสูตร ตามสูตร
Training.
ทหาร
Unit ready.
จี ไอ รู้สึกว่าไม่ไหวอ่ะ จี ไอ เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอไอ้เรามี
Construction complete.
คนล่มอยู่
New construction options.
Rocketeer มา
Training.
Rocketeer มา อ๋อเอ้ย
Building. Unit ready.
ไม่ตาย
Outstanding. Check out the got a steady flow.
Unit ready.
นี่ไงพลล่มเราจะมาแล้ว
Building. Construction complete. Building.
เราใส่
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
เราต้องอาศัย
Construction complete.
พลล่มอะเราจะได้พลล่มฟรี
Building.
แต่ว่า ก็ต้องรอหน่อยมัน
Unit ready. Construction complete.
ใช้เวลาเหมือนกันแหละ
New construction options.
อืม เป็นแผนที่ไม่ ค่อยฉลาดเท่าไหร่เลยในการสร้างฐานไว้กระจายกัน
Unit ready. Building.
มัน ดูแลยากครับ
Unit ready.
ไม่ใช่อะไรหรอก
Building.
เอามารถแร่
Insufficient funds.
โอ้โห จำได้ว่ามันมีบ่อน้ำมัน เราสามารถขุดบ่อน้ำมันได้ครับจากแบบนี้ อยู่ไหนล่ะ เปิดแมป เปิดแมป โอ้เงินอย่างนิ่งเลยอ่ะ เป็นแผนที่ไม่ ไม่เข้าท่า ถ้าเล่น ถ้าเล่น โดนลุมแล้วขนาดนี้ เอ๊ะ เอา ไป
Unit ready. Construction complete.
มุมนี้ดีกว่าเว้ย อ๋อ ตรงนี้แหละ ตรงนี้ เออ มา
Up and over.
แลบ
Low power.
No power
Building.
อ๋อ
New construction options.
ขอรถแรกอีก คันนึงแล้วก็เป็นรถถังนะครับ
On hold. Reinforcements ready. Unit lost.
ถอยห่างเลยถอย
Our base is under attack.
ห่างเลย
Unit lost.
เอานี้ก่อน นี้ก่อน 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 โอ้โห โอ้ โห
Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. Unit lost. Unit promoted.
โอ้โห โอ้โห สกัดเลย
Our base is under attack.
อือ หื อ
Cannot deploy here.
โอ้โห
Select target.
เสียหายอย่างมากเลย
Building. On hold.
เปิดแผนที่ก่อน เปิดแผนที่ก่อน
Building.
How about some action? How about some action?
ข้อเสียของ Rocketeer คือแพ้คนสอยนะครับ
Construction complete.
My truck is loaded.
New construction options.
ตั้งไม่ได้ครับ
Building. Construction complete.
แพ้คนสอยอะเปิดแผนที่ดิ โอ้โห อยู่ตรงข้ามกันรู้แล้วมันจะบุกทางไหนทีนี้ โอเค
Ready to soar. Up and over. Igniting boosters.
บ่อน้ำมันอยู่นี่เอง Engineering
Training.
มายัง มาแล้วเนี่ย
Need a repair?
ไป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 ขุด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 บ่อขุดบ่อขุดบ่อ
Studying blueprints.
Select target. Unit ready.
เออ ลงนี่ ลงนี่
I can go anywhere. Can do! How about some action? On my way! Got it!
เออโอเค กันไว้ สวย วิ่งเข้าไปชุบ
Construction complete.
ฟิง เรียบร้อยตังมาแล้ว
Unit ready.
ตังมาแล้ว
Tech building captured.
คุมครับ
Unit ready. Low power.
power ไม่ทำงานอีก
Building.
Got a clear view, sir.
ลงยัง ลงแล้ว
Unit ready.
เข้า เข้า เอา เอา
Got it.
Construction complete.
เอามันลงอะไรวะ เอ๊ะเขาเข้าใจผิดตลอดเลย มันเป็นสถานที่ที่มันสามารถทำลายได้ โอเค เดี๋ยว กลับไปที่โฮม โอเค เอ่อ
Building.
Prism Tank ควรจะมาแล้วนะ Prism ผมไหวอยู่แล้วไง
Check out the view.
เอ๊ะ แล้วทำไมทำไมมันไม่มีไอ้นี่อ่ะ ไม่มีพลโดดร่มอ่ะ
Unit ready.
รอบมันเจอกับมันทีไรมีมีพลโดดร่มอ่ะมีได้ไงวะ เออ งงเหมือนกันนะ
Training. Unit ready. Insufficient funds.
เดี๋ยวเอา spy ไปเข้าฐาน แล้วก็จบเลย
Unit ready.
โอเคมา Prism มา Prism มา
On our way, sir.
Prism Tank
Unit reporting.
สองฝั่งเลยจ้า
Outstanding.
Unit lost.
Unit reporting.
กันหน่อยกันหน่อย
Unit ready.
High speed, low drag.
หวังว่าจะบุกกันแค่ทางเดียว
Unit lost. Reinforcements ready.
Securing position.
มันง่ายครับถ้าบุกกันแค่ทางเดียว เฮ้ย เห็นปะ
Unit ready.
Kirov reporting.
มันฉลาดกว่าที่คิดเว้ย
Check out the view.
มันฉลาด กว่าที่คิดอ่ะ
I'll take the high road.
Unit ready.
Riding high.
Unit lost.
Ready to roll. Good to go.
มันฉลาดกว่าที่คิดอ่ะ
Unit promoted. Unit lost. Our base is under attack.
Closing in.
อือหือ มันฉลาดกว่าที่คิดอ่ะ
High speed, low drag.
Unit ready.
คีรอป
Unit promoted.
กินได้มากเว้ย โอ้โหฐานแม่
Repairing.
ฐานแม่
Unit ready. Building.
Engineering.
Engineer Engineer ด่วนเลย อะไรวะน่ะ ฝูงคน
Got the plans right here.
ปั๊มน้ำมัน โอเค
All fired up. Got a steady flow.
โอ้ย โอ้ย กลับ กลับกลับ
Pushing away.
Unit promoted.
สวย
Boosters. Igniting boosters.
Reinforcements ready. Unit ready.
I'll take the high road.
Insufficient funds.
Igniting boosters.
Select target.
Fuel tanks are filled. I'll take the high road.
ตานตานตานไว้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 
Unit promoted.
Got no place to hide. Riding high. Igniting boosters.
ตานไว้ตานไว้ตานไว้ โอ้โหโอ้โห
Igniting boosters. Got no place to hide.
Tech building captured. Construction complete.
เจ๋ง
Got a steady flow. I'll take the high road.
ได้ยศมาแล้วได้ยศมาแล้ว
How about some action? On the move.
มาประมาณนี้ตั้งชุบโอเค แล้วทำไมบ่อน้ำมันมีน้อยจังวะโอ้โหพังแล้ว
Unit lost.
Got the plans right here.
Reinforcements ready.
เสียงมันเหมือนมันเดินทางกันนะ
Got a clear view, sir. Got a steady flow.
Unit ready. Select target.
Got a clear view, sir.
โอ้โห
Tech building captured.
Riding high.
โชคดีนะเมื่อก่อน
Unit ready. Unit promoted.
Up and over.
เอาคีรอฟเอาคีรอฟเอาคีรอฟ
Unit ready. Unit promoted.
Come pushing away. I'll take the high road. Clear out the place.
โอ้โหไหวไหมนี่ไหวไหมนี่
Unit ready. Unit promoted.
Riding high.
เจ๋ง
Riding high.
Building.
แล้วทำไมต้องไปทางกันวะโอ้ย
Ready to roll. Unit reporting. Unit, unit reporting. High speed, yes, low sir. High speed, low drag.
Unit lost. Unit lost.
Unit reporting. Yes, sir. Good to go.
Unit lost. Unit lost. Unit promoted.
Vehicle ready. High speed, low drag. Good to go. Closing in. Bound forward.
เจ๋ง
Closing in.
Reinforcements ready.
On our way, sir. Weapon ready.
Good to go.
รถแร่มา
On our way, sir.
Select target.
Unit reporting. On our way, sir. Closing in. Securing position. Commencing assault.
เฮ้ยเราไม่ตกน้ำเหรอ
Good to go. Securing position. Sir, yes, sir.
Unit promoted.
Pushing away.
เจ๋ง ตอนนี้เราได้ยศแล้ว
Riding high.
พิซึมขอชัดเจนเลยแล้วกัน
Vehicle ready. Bound forward.
อืมมา
Bound forward.
เอาแบบลุยแบบสะใจหน่อยแล้วกัน อืม
Destination commander. Destination commander.
อืม มา
Ready to roll. Unit reporting.
มา โอเค
Yes, sir. Outstanding. Securing position. Vehicle ready. Unit reporting. Securing position.
เจอกันหน่อย เจอกันหน่อย
Unit reporting. Bound forward.
Unit lost.
เอาซิ เอาซิ เอาปุคลิปหนึ่งคัน เอา
Unit lost.
เอา เอา มาดิ มาดิครับ มาสิครับ
Unit promoted.
เรียบร้อย
Select target.
แต่ก่อนที่จะ
Mission, sir? Yes, Commander. Indeed.
ขอเข้าไปโลก่อนนะ
Undercover.
ช่องโหว่เลยเยอะนะสิ
On my way.
Building infiltrated.
เรียบร้อย
Cash stolen. Unit lost.
อุ้ย โดนอะไรเลยวะ
Unit reporting.
Unit promoted.
Good to go.
ถอยถอย ถอย ถอย แมงมุมมา
Bound forward.
เอาภูมา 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 อุ๊บ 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 ถอยได้ถอยเลย
Unit lost.
Securing position.
ถอยได้ถอย ถอย ถอยยาวเลยถอยยาว
On our way, sir.
ถอยยาว ถอยยาว ถอย ยาว
Good to go.
Unit lost.
โอ้โห
Unit lost.
Outstanding.
แล้วทำไมมัน เอ้า โอ้ย
Building. Unit lost. Unit promoted. Unit lost.
อือหือ
Unit promoted.
โอ้โห
Unit ready.
มันแรก อะ
Ready to roll. Outstanding.
Unit lost. Unit ready.
Bound forward.
ทีมสองอะ มาแล้ว มาแล้วจ้า
Bound forward.
Unit ready.
Kirov report.
Unit lost.
อื ม
High speed, low drag.
Unit ready.
อืม คีรอฟเดินทางแปลกๆนะคีรอฟเนี่ย
Bound forward.
จบฮะจบแน่จบแน่
Outstanding. Fire zone confirmed.
อ่ามีคนคุ้ม กันมาด้วยครับรอบนี้ไม่ต้องห่วงฮะอานุภาพแรงแค่ไหนไม่ต้องห่วงครับ
Good to go. Fire zone confirmed.
มีคนคุ้มกันมา อ่าตัดตัดค่อยๆ
Bound forward.
Reinforcements ready.
ตัดค่อยๆตัดค่อยๆ ตัด
Unit lost. Unit promoted.
ค่อยๆตัด อืมค่อยๆตัดค่อยๆตัด ตรงนี้สำคัญนะใช่ไหมเนี่ยตรงนี้อืม
Unit promoted.
อื ม
Unit ready.
สำคัญสำคัญไง อืมอืม โอ้
Weapon ready.
โอ้โอ้โอ้ผลิตตรงนี้ไม่ได้แล้วโอ้น่าเสียดาย อืมอืม
On our way, sir.
Insufficient funds. Unit ready.
อืม อืม
Unit promoted.
อืมอ้อ
Commencing assault.
Unit promoted.
อ้อ ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไงเหรอจ๊ะเอาแล้ว
Unit lost.
อ่าเก็บลงพลังงานให้หมดครับเคลียร์ลงพลัง
Bound forward.
ตรงไหนลงพลังงานเก็บลงพลังงานก่อนนะครับเราค่อยๆเลมไป
Unit promoted.
เออเอ
Unit promoted.
อเออเออ
Unit ready.
High speed, Commencing assault.
Unit promoted.
เออ เออขอขอเอ
Unit promoted.
อ
Securing position.
เออชาร์จยังชาร์จได้อยู่ไหมยังชาร์จได้อยู่ไหมครับโอเค
Unit promoted.
อา อาพยายามสร้างพยายามสร้างโอ๊ยรถแร่มารถแร่มา เฮ้ย
Ready to roll. Good to go.
อืมอ๋ออ๋อรถแร่มารถแร่ มารถแร่จะไปไหนอะ
High speed, low drag.
Unit ready.
โอ้เก็บแร่เก็บแร่ไปช่วยเขาเก็บแร่ นี่นี่แน่นี่แน่ อ้าว
Good to go.
โอ้
Outstanding. Fire zone confirmed.
โอ้ อุ๊ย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 
Closing in.
โอ๊ยไม่ได้ตั้งใจจะยิงฐานแม่พอดีมันมันข้ามไป
Weapon ready.
โอ๊ย
Unit promoted.
อุ๊ยอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกฐานแม่อย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตกอย่าเพิ่งแตก
Unit ready.
On our way, sir. Outstanding. Commencing assault.
อ้าว
Closing in.
อ้าว
Securing position.
ไหนอีกไหนอีก
Closing in.
อืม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 
Outstanding. Good to go. Securing position.
โอ้โอ้
Securing position.
โอ้โอ้เขาทิ้งระเบิดใส่เขาทิ้งระเบิดใส่
You are victorious.
จบเกมครับท่านผู้ชม
Player defeated.
โอ้โฮใช้เวลา สามสิบ นาทีนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ